นะครับเราก็จะมีการนับคะแนนนะครับ การนับคะแนนเนี่ย ช่องนี้คือช่องที่ชาวบ้านลงความเห็นมาที่เขียนหมายเลขในชุมชนมาใช่ไหมครับ เราจะลงในช่องนี้ก็คือความสนใจของชุมชน หรือความสนใจของสมาชิกในชุมชนนะครับ แล้วเราก็จะเอาเลขทุกช่องเนี่ยมาคูณกันให้ได้คะแนนออกมานะครับ ช่องไหนที่มีคะแนนเยอะสุด ก็จะเป็นปัญหานั้นที่จะได้รับการแก้ไขเป็นอันดับแรกนะครับ ครบแล้วเดี๋ยวเราลองนับคะแนนเลยนะครับ นะครับ พอเราได้ปัญหามาแล้วนะครับ เราก็จะทำการออกสำรวจนะครับ กับชาวบ้านนะครับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงในชุมชนของเรามากขึ้นเนี่ยเป็นเพราะอะไร พอเราได้สาเหตุ จากการ ทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเราก็จะมาจัดสังคมกันที่ทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงลดลงนะครับ ก็ช่วงนี้ก็หลังจากช่วงนี้ไปเนี่ยจะมีการเข้าไปสัมภาษณ์พูดคุยกับชาวบ้านนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ก็นะครับสรุปปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้นแล้ว ก็
Pick up our instruments,
ประชาชน รับว่ามาด้วย
and on count of four, we play the shit out of this thing.
นะครับ แล้วก็ อยากจะบอกว่านะครับตั้งแต่เก็บข้อมูลมานะ
One, two,
A new style of music.
ครับก็ต้องชื่นชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับชุมชนที่สองของเรานะครับว่าเป็นชุมชนที่เข้มแข็งนะครับ แล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ